สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็อาจจะมาวันที่แปลกนิดนึงนะ ทุกทีถ้าเป็น BeforeTheMatch ผมจะมาทุกๆวันศุกร์นะครับ แต่ว่า มันเป็นกรณีที่อย่างที่ทราบนะว่าเราเพิ่งเล่น PremierLeague ไปในคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาที่สามารถบุกไปเอาชนะ อ่า อ่า นึกนึกก่อนนะ เดี๋ยว Norwich นะครับ โอ้โห เกือบลืมนะ Norwich ทีมอันดับสุดท้ายของตารางไป สาม ประตูต่อหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เลย ต้องพักไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ อ่า อย่างที่ได้บอกไปในช่วง after the match นะครับ ผมไป ลองดูนะครับ ฟอร์มของ Newcastle ที่ แมตช์ที่ผ่านมาเลยครับ ก็แข่งวันเดียวกับเราครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบุกไปเอาชนะ เซาท์แฮมป์ตันได้ สองหนึ่ง นะครับ ที่ทางบรูโน่เกมาเรสอะไรนะที่ ดึงตัวมาใหม่อ่ะ คือยิงประตูชัยคือดีดเข้าไปเลยลูกนั้นนะครับ ผมเป็นจังหวะเตะมุมอ่ะ พอดูสภาพนะครับ เรื่องวิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าทีมนี้นะครับ จากของเอ็ดดี้ฮาวที่ปรับเปลี่ยนไปเนี่ย เป็นทีมที่เล่นระบบ สี่สามสาม นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเล่นบอลเร็ว แล้วก็ กองกลางเขาเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วกันนะผมว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าที่ที่ยืนเนี่ยที่เห็นนะครับ ก็ อย่างโจโจชิวี่ แล้วก็บูโน่เกมาเรสอะไรเนี่ย ของนักเตะใหม่เขาอะนะครับ ที่ยืน ยืนแผคุมแผงกองกลางของทางนิวคาสเซิลนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งนะ อืม โอเคนะ เดี๋ยวผมเช็คนิดหนึ่งได้ เพราะว่ามันเพิ่งเล่นผ่านไปนะครับ ที่คือมันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เล่นนะครึ่งแรกเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ได้เล่นดีนะนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยแต่ว่า ไอ้ลูกที่ได้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยคือ เป็นการเปิดของโจโจ้ชิลวี่อ่ะแล้ว ให้ทางคริสวูดมงเข้าไปนะครับโฉบมงเข้าไปคือเปิด จาก ประมาณสักสามสิบกว่าหลาสามสิบห้าหลาประมาณนี้เปิดไปแล้วเขาหม่งโขกคือ เหมือน จังหวะมันพอดีนะครับคือแบบเปิดมาแล้วก็หม่งพอดีนะครับแดนกลางเขาเนี่ยทุกทีเขาจะใช้โจลินตันนะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่า ก็เลยดันเอาโจวิลล็อกลงมาเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ย จาคอบเมอร์ฟี่และอันเฟเซอร์และคริสวูดนะครับที่เขาจัดมานะครับ สี่ สาม สาม ของทางนิวคาสเซิลอ่ะ เอ่อพอเข้าไปดูทาง WhoScored เนี่ยตอนที่เนี่ยก่อนเกมเนี่ยนะครับผมเหมือนกับแบบนักเตะ ที่ยังต้องเช็คฟิตทั้งสองทีมมาพอๆกันเลยนะที่แบบมันเยอะเหมือนกันพอสมควรสำหรับเชลซีเนี่ยถึงแม้วันนี้ไม่ได้มี press conference นะแต่ว่า ผมก็ไปเอามาจาก ซี เอฟ ซี New Page นะที่เขาอัปเดตไว้เรื่องสภาพทีมนะที่ทูเคิลพูดไว้ ในเว็บไซต์ของสโมสรนะครับผมเขาบอกว่า อัสปิเกต้าเนี่ยตอนที่ออกไปจาก เกมในครึ่งแรกเนี่ย คือจบครึ่งแรกเนี่ยเขาก็เหมือนกับ รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนมีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า พอซ้อมวันเนี้ยยังรู้สึกว่าเจ้าตัวยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับส่วนพูลิซิชเนี่ย เกมที่แล้วที่ไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยที่เจอกับนอริชเนี่ยเขาบอกว่ารู้สึกมีอาการป่วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับแต่ก็เลยมองว่าเกมนี้ยังเร็วไปแต่เกมกับลิวเนี่ย นะครับช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาคือทีมอื่นที่มันตกรอบไปแล้วเนี่ยอ่า พอเขาเล่นแมตช์เนี่ย เกม PremierLeague จบไปคือเหมือนได้พักนะพักไปเลยเพราะว่ามันจะมีเกมทีมชาติช่วง ปลายสัปดาห์ปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนมีนาเนี่ยมันจะเป็นช่วงทีมชาตินะครับแล้วก็ ส่วนเชลซีของ ของเราเนี่ยคือ มันจะมีเกม เอฟ เอ Cup นะครับช่วงสัปดาห์หน้าที่จะเจอกับมิดเดิลสโบรนะครับที่บุกไปเยือน Riverside Stadium อ่ะนะครับ น่าจะมีเกมหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเล่นอีก สองเกมนะครับก็เดี๋ยวเจอเกมนี้ นะครับสามเกมนะครับเจอนิวคาสเซิลเดี๋ยวเจอลิวกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์เจอกับมิดเดิลสโบรนะครับ ส่วนโอดอยเนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ นะก็ยัง ลงไม่ได้นะครับก็ลงไม่ได้ก็อัสปิเกต้าดูเหมือนยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเช็คอีกทีว่าพรุ่งนี้พร้อมหรือเปล่านะครับ ส่วนพูลิซิชลงไม่ได้แน่อ่ะอัสอ่าคือนับรวมไปเลยอัสปิเกต้าคริสเตียนพูลิซิชนะครับคารามาซานโอดอยแล้วก็ริสเจมนะครับสี่คนนะสี่คนแล้วนะครับคือริสเจมเนี่ยทูเคิลบอกว่า เกมนี้เร็วไปแต่เกมกับลิวอ่ะ น่าจะบินบินไปฝรั่งเศสกับทีมด้วยนะครับมีลุ้นที่จะบินไปด้วยแต่จะได้ลงไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนอลองโซ่เนี่ย หลังจากโควิดนะครับก็จะตัวต้องกักตัวอะไรเงี้ยนะครับก็กลับมาเนี่ย อาการเรื่องสภาพร่างกายก็ดีนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า จะยังไงนะครับผมใน การลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ส่วนโรเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับผมก็ รู้สึกจะเจ็บที่หลังอีกนะครับผมนะเจ็บหลังนะครับ ก็หวังว่า อา อาการจะดีขึ้นในวันนี้นะวันเสาร์เนี่ยนะครับอาจจะดีขึ้นนะครับหวังว่าอย่างนั้นนะครับก็เอาง่ายๆเลยก็คือบทสรุปไปเลยนะครับอัสปิเวต้าคริสเตียนพูลิซิก คารามาสันโอดอยนะครับ มาโกสอลองโซ แล้วก็รูเบนลอฟตัสชีกห้าคนนะครับที่ คือแบบไม่ชัวร์ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะคือตีซะว่าลงไม่ได้แล้วกันนะครับห้าคนนี้นะครับ นะ ส่วนรายอื่นๆเนี่ยก็น่าจะลงซ้อมปกติแล้วก็มีข่าวเรื่องของลูคาคูที่ว่าที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตอะนะครับผมไม่แน่ใจสื่อนี้หรือเปล่านะกาเซต้าเขาเขารายงานว่า เหมือนลูคาคูจะอ่าตัดค่าเหนื่อยนะครับผมลดค่าเหนื่อยแล้วก็ยอมไปอินเตอร์นะมันไม่จริงนะครับผมมันเป็นข่าวสื่อ ที่รายงานมาจากสื่ออิตาลีครับแต่ว่าทางสื่ออังกฤษเขา อ่ามาออกมาปัดข่าวตรงนี้ไปนะครับผมก็เหมือนกับทางลูคาคูก็หัวเสียนิดนึงที่มีข่าวแบบนี้นะครับผมนะในช่วง ทีมที่มีวิกฤตตอนเนี้ยนะครับผมส่วนเรื่องเจ้าของทีมก็ ไปฟังช่องอื่นๆแล้วกันนะโดยเฉพาะปีเตอร์โบสหรือช่องอื่นๆนะที่ เขาจะลงรายละเอียดมากกว่าเพราะว่าเขาอ่านจากเทเลกราฟกับทาง The Athletic ยู เค แบบ มันมันมีรายละเอียดเยอะกว่าแต่ผม อ่านได้แค่ของทางทางนิซ่ากินเซล่าที่เขารายงานที่เป็นเจ้าของซาอุนะครับผมที่ กำลังมาแรงนะช่วงเนี้ยแฟนเชลซีแพร่ แพร่ภาพที่แบบ โพกสารบัญนะ <laughs> พูดตามตรงนะครับก็คือแบบอาหรับอะนะครับเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็แบบชื่นชอบนะครับเพราะว่านิซ่ากินเซล่าลงไว้อย่างเต็มที่เลยนะว่าโปรเจกต์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับว่าเมื่อ take สโมสรได้นะครับผมนะ ก็คง อย่างที่ทางเทเลกราฟเขาลงไว้หรือไม่แน่ใจว่า The Atlantic ยู เค หรือเปล่าเขาลงไว้ว่า ยืดระยะเวลาไปจนถึงวันที่สิบแปดมีนานะครับผมก็คือศุกร์หน้านะครับ เรื่องการซื้อขายน่าจะ ชัดเจนขึ้นกว่านี้นะครับผมก็ในระหว่างนี้ก็ ติดตามไปวันต่อวันนะครับเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเป็นวันต่อวันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะนะครับ ส่วนเรื่องความขัดแย้งสงครามอะไรก็ นะครับก็บอกไปแล้วนะทุกอย่างมันจะจบลงด้วยบนโต๊ะเจรจาอย่าง เหมือนทุกทีที่เกิดครั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองนะครับแล้วสงครามเย็นสงครามอะไรก็แล้วแต่ ต้องอยู่บนโต๊ะเจรจาแต่ มันอยู่ที่ว่าทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายจะยังไงนะครับผมนะก็ติดตามแล้วกันนะครับยังไง แล้วก็ ไม่ได้ อะไรกับยูเครนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ก็คือ ให้กำลังใจคนที่ได้รับผลกระทบแล้วกันส่วนเชลซีของเราเราก็ต้องสนับสนุนต่อไปนะครับทำอย่างทีวาโก้กับไนกี้อ่ะที่ ประกาศว่าจะไม่ถอนนะครับเพราะว่าที่ถอนไปแล้วเนี่ยที่อ่าระงับไว้เนี่ย ชั่วคราวก็จริงแต่ ผมว่าผมมองว่ายังไงไม่น่าจะกลับมาแล้วอ่ะสำหรับทั้งทรีนะครับแล้วก็ฮุนไดนะฮุนไดเนี่ยเพิ่งประกาศวันนี้เลยนะว่าระงับไปนะครับผมระงับการเป็นสปอนเซอร์ให้เชลซีไปนะครับ นะก็โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับ ทั้งเรื่องข่าวข่าวอัปเดตเรื่องเจ้าของทีมแล้วก็สภาพทีมก่อนเกมเจอนิวคาสเซิลในเกมวันพรุ่งนี้นะครับเตะกันเวลาสามทุ่มนะครับผมสามทุ่มตรงเลยนะครับเป็นเวลาที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับเชลซีสำหรับแฟนเชลซีนะเชลซีนะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลสามทุ่มตรงนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดนะที่ฮูสกอร์เขาใส่มาครับก็ เล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับเป็นจัดแผนแบบ อ่าจะแปลกๆนึงเพราะว่า แบ็คขวาเนี่ยเรา อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งอัสปิลิเกต้าและก็ลิสเจมเลยนะครับผมนะก็เป็นไปตามนี้นะครับเล่นเวนชิเวลคือ อ่าทางฮูสกอร์ไม่ได้ใส่ ลอตตัสชีกมาด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคือ หวังว่าอาการจะดีขึ้นแล้วกันนะครับ แต่จะลงเป็นตัวจริงไหมเนี่ย ผมว่าไม่นะครับ ก็เลย จัดแผนมาแบบนี้เลยและเล่นหลังสีก็มองข้ามไม่ได้นะนะครับผมอาจจะ อ่ายืนอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่กลางมาสามคนอย่างนี้มันก็ ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าทางนิวคาสเซิลเขาเล่นเขาเล่น สี่ สาม สาม ระบบนี้เลยนะครับก็เกมที่แล้วเนี่ยเป็น เป็นทางจาคอบเมอร์ฟี่นะแต่เกมเนี่ย อ่า เอาแม็กซิแมงแทนไรอันเฟเซอร์ขอไปนะครับคือเมอร์ฟี่ลงอยู่คริสวูดแล้วก็อแลงแซงแม็กซิแมงก็คือใช้ แบบนี้โจมตีแล้วก็กองกลางเนี่ยเขาคาดว่าจะเป็นโจลินตันนะกิลมาเรสแล้วก็เชลวี่นะครับเขาเขาเขาวางไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยส่วนตัวอันตรายกับแม็กซิแมงกับ กิลมาเรสนะครับคริสวูดก็อีกคนหนึ่งนะครับถ้าเล่นลูกกลางอากาศอะไรแบบนี้เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเก็บบอลอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมเนี่ยคือคิดว่าเชลซีคงคงเล่นไม่ประมาทผมว่านะพูทูเคิลไม่ประมาทแน่นอนนะครับแต่จะเอาตัวรอดได้ไหมผมว่าได้นะครับอาจจะเพราะว่านิวคาสเซิลอย่างหนึ่งนะที่ผมดูเกมที่แล้วที่เจอกันกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคือบางครั้งความ แม่นยำในการส่งบอลอาจจะไม่ค่อยมีมากอะไรขนาดนั้นคือแบบมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเหมือนกับทีมกลางๆทั่วๆไปนะครับแต่ว่า เมื่อเขาเป๊ะอะจังหวะเขาเป๊ะเมื่อไหร่เขาโจมตีเราได้นะครับ นะฮูสกอร์เขาใส่มาเนี่ยเมนดี้ผู้สาวตัวแนวรับมาลองซาลิดิเกอร์ซิวาคริสเตนเซนเลยนะครับกองกลางสามคนเลยครับใส่มาเลยครับกองเต้จอร์จินโยโควาซิตเลยนะครับแนวรุกนะครับเมสันเมาส์กับฮาคิมซีเอตหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวตผมว่า ชั่วโมงนี้เขาน่าจะลงเป็นตัวจริงอะนะครับผมน่าจะออกสตาร์ทเลยนะครับส่วนเมสันเมาส์ ก็ต้อง อาจจะได้ลงอ่ะเพราะว่าเหมือนพูลิสิกก็ไม่พร้อมโอดอยก็ไม่พร้อมนะครับก็ยังเหลือเนี่ยซีเอ็ดนะครับผมอย่างเกมที่แล้วใช้ แวร์เนอร์นะแวร์เนอร์เมาส์ฮาเวสนะครับ แต่เกมนี้อาจจะเป็นซีเอ็ดนะครับน่าจะเป็นโอกาสของฮาคิมซีเอ็ดนะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงผมคิดว่านะครับ กองกลางเนี่ยกองเต้กับลูดิเกอร์ผมว่าลงแน่สองคนนี้ที่ได้พักเกมที่แล้วนะครับผมนะได้ลงแน่ๆแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยยังไงก็ต้องเข็นลงอ่ะซิลวานะครับผมเพราะว่ากองหลังมันไม่เหลือแล้วนะครับลิสเจมอะไรเงี้ยนะเอาลองโซ่กับไม่พร้อมอะไรเงี้ยต้องดูอีกทีนะพรุ่งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะลองโซ่อาจจะกลับมาฟิตก็ได้นะครับผมแล้วก็ อาสปิเกต้าอาจจะพอลงสนามได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะครับผมนะสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะ นะครับขออภัยนะ แตะไมค์โดนไมค์ขออภัยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch เพราะว่ามันไม่ได้มีแถลงข่าวเพราะว่าช่วงนี้ถ้าคือเชลซีโดนคว่ำบาตรแบบนี้นะครับผมนะสั่งระงับอะไรต่างๆของทางรัฐบาลเนี่ย นะครับก็ดำเนินการอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมทั้งแถลงข่าวอะไรแบบนี้นะครับผม คือถ้าหลังเกมมาได้แบบ ไปสัมภาษณ์ตรงสนามอะไรเงี้ยอย่างสกายสปอร์ตหรือ บี บี ซี หรือสื่ออื่นๆแบบไปสัมภาษณ์ตรงนั้นอ่ะแต่ว่ามาแถลงข่าวอะไรหลังเกมเนี่ย มันผมไม่ชัวร์ว่ามีนะแต่เกมที่แล้วกับนอริชมีนะครับผมนะที่สัมภาษณ์หลังเกมแต่เกมกับนิวคาสเซิลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยผมไม่ชัวร์นะนะครับผมแล้วก็ ที่รู้ๆเนี่ยรู้เบื้องต้นก็คือตั๋วเนี่ยขายได้นะครับผมนะตั๋วกลับมาขายได้แต่พรุ่งนี้จะยังไงไม่รู้นะเรื่องเสื้อเนี่ยทรีไม่มีแน่นอนอ่ะหน้าอกเสื้อนะครับผมแล้วก็ฮุนไดเนี่ย ทางสื่ออังกฤษบางเจ้าเขาบอกว่าอาจจะไม่ทันนะครับนะสำหรับฮุนไดอาจจะต้องอาจจะมีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทรีไม่มีแน่นะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันให้กำลังใจในวันพรุ่งนี้นะครับผมติดตามเชียร์ได้สามทุ่มตรงนะครับผมเชลซีเจอกับนิวคาสเซิลคิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้รูปเกม เชลซีอาจจะครองบอลได้พอสมควรนะครับผมแล้วก็ น่าจะเฉือนได้ผมว่าเฉือนนะนะครับผมไม่ได้แบบสบายนะครับแต่ว่าว่าเฉือนได้นะครับผมก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่วงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ